ไปเป็นทนายแอมมาแล้วฮะ ไปเลี้ยงควายดีกว่ามั้ง นะครับผมไม่เอาครับ
คนที่ให้ความรู้ทางด้านกฎหมายนะครับควรจะแนะนำนะครับลูกความว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยนะครับ ทำในแง่มุมไหนเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนหรือไม่นะครับแล้วก็ คนที่แนะนำด้านกฎหมายกับลูกความเนี่ยควรที่จะช่วยกันหาความจริงนะครับแล้วก็ให้ความเนี่ยมันปรากฏออกมาส่วนการพิจารณานะครับว่าใครผิดใครถูกนะครับได้รับโทษแค่ไหนพอสมควรหรือไม่เนี่ยก็ให้ทางศาลเนี่ยท่านพิจารณานะครับผมก็รู้สึกเสียใจนะครับว่า ทนายที่ให้ข้อมูลนะครับหรือให้แง่กฎหมายกับลูกความที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับก็รู้สึกเสียใจกับวงการทนายความนะครับ
จะฟ้องกลับไหม
ฟ้องกลับแน่นอนครับถ้าเกิดว่าศาลท่านเมตตานะครับว่าผมไม่ผิดนะครับผมก็คงต้องฟ้องกลับใช้สิทธิทางด้านกฎหมายเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยนะครับผมไม่ใช่ทำแค่เพื่อตัวเอง วันนี้เนี่ยครับ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีการขู่ฟ้องพี่น้องสื่อมวลชน มีการฟ้องทางตำรวจนะครับถือว่าเป็นกระบวนการยุติธรรมที่เริ่มต้นที่จะหาความจริงไปให้ศาลตัดสินว่าใครผิดใครถูกอันนี้คือสิ่งที่ผมทนไม่ได้ แล้วสิ่งที่ผมเสียใจอีกอย่างคือว่ามีการขู่ฟ้องญาติญาตินะครับของผู้เสียชีวิตนะครับแทนที่จะ แสดงความเสียใจนะครับก็ไม่มีคำพูดนั้นออกมานะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเสียใจนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ยังมาขู่ฟ้องผมอีกนะครับซึ่งขู่ฟ้องผมตัวคนเดียวเนี่ยก็ยังไม่เป็นไรนะครับก็ยังไปขู่ฟ้องตำรวจไป สื่อมวลชนนะครับแล้วก็ญาติๆเขาเนี่ยคือสิ่งที่ผมจะต้องปกป้องนะครับ ทุกๆคนนะครับในเรื่องของคดีแรกของผมที่ว่าทางนู้นเนี่ยฟ้องผมมานะครับ
วันนี้พี่สายมีโอกาสได้เจอหน้าทั้งตัวทนายแล้วก็ตัวของคุณแอม มีอะไรจะพูดกับสองคนนั้นไหมครับ
ถ้าเกิดได้เจอนะครับผมก็ยังยืนยันกับแอมบอกว่า ทำไมไม่เชื่อผมตั้งแต่วันแรกนะครับว่าให้พูดแต่ความจริงนะครับเรื่องใหญ่นะครับก็จะได้เป็นเรื่องเล็กนะครับจะได้แก้ไขปัญหาได้ถูกต้องนะครับถ้าเกิดว่าเจอทนายความนะครับผมก็ยังอยากยืนยันแล้วก็จะถามเขาว่า ทนายถือว่าเป็นขบวนการยุติธรรมเริ่มต้นนะครับที่จะช่วยกันหาความจริงนะครับแล้วก็ สิ่งที่ทนายความเนี่ยจะต้องปกป้องลูกความของตัวเองเนี่ยผมคิดว่า ควรที่จะต้องมีจริยธรรมคุณธรรมและจรรยาบรรณมากกว่านี้ครับผม
ณ จนวันนี้แอมก็ยังไม่ได้รับสารภาพแล้วก็ยังยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนวางยากับผู้เสียชีวิตตัวเรามีความเห็นว่าไงคะ
คือเท่าที่ผมทราบจากข่าวนะครับก็ทราบจากพี่น้องสื่อมวลชนเช่นเดียวกันว่ายังไม่มีการยอมรับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการยอมรับแล้วมีการกลับไปกลับมาพี่น้องสื่อมวลชนก็คงจะทราบว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรนะครับ
ตอนนี้เนี่ยคุณระพีตกเป็นจำเลยในคดี เมื่อวันนี้หรือในอนาคตกลายเป็นผู้เสียหายเนี่ยจะมีการยื่นคำร้องเพื่อเพิกถอน ทนายความหรือผู้ที่เกี่ยวข้องไหมเนื่องจากว่าพฤติการข่มขู่สื่อและตัวเองเป็นผู้เสียหายถูกร้องทุกข์เนี่ย
คือก็วันนี้นะครับผมเนี่ยเป็นผู้เสียหายโดยตรงแล้วนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับผมก็ได้ไปยื่นร้องมัญญาทนายความและผมเชื่อว่าประธานมัญญาทนายความนะครับแล้วก็สภาทนายความเนี่ยนะครับคงจะไม่นิ่งเฉยเรื่องนี้คงที่จะตัดสินอะไรที่ได้รวดเร็วว่องไวเพราะว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นการสะเทือนใจเนี่ยทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั้งโลกนะครับ
ประเด็นเนี่ยคือว่าในอนาคตเป็นผู้เสียหายเนี่ยเราจะคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวผู้ที่เกี่ยวข้อง
ไปเลยพี่ได้เอาเป็นตัวอย่างพวกพี่เขาจะได้หลาบ
เกี่ยวคดีนี้ไหม
เอาเป็นตัวละเอาเป็นตัวอย่างให้พี่เลย
ยังไงนะครับ
มาต่อครับ
ครับผมก็ต้องมีการ ยื่นเรื่องคัดค้านอยู่แล้วมีการยื่นเรื่องคัดค้านอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่า คนที่เป็นทนายความก็ดีนะครับถ้าเกิดว่ามีเป็นผู้ต้องหาขึ้นมานะครับแล้วมีการมามอบตัวนะครับหรือมีการจับกุมขึ้นมาเนี่ยนะครับผมก็ต้องใช้สิทธิ์ในการที่จะไปยื่นคัดค้านการประกันตัวนะครับแล้วก็โดยเฉพาะญาติๆซึ่งวันนี้ก็เดินทางมาโดยเฉพาะ
คุณแม่
คุณแม่ของน้องก้อยนะครับแล้วก็พี่สาวของน้องก้อยแล้วก็มีเพื่อนของน้องก้อยอีก2คนนะครับซึ่งไม่ได้ออกในรายการเมื่อวันที่18เมษายนที่ผ่านมานะ
แต่นี่ก็อ้างเป็นพยาน
แต่ก็มีการมาอ้างเป็นพยานนะครับต้องให้เขาเดินทางมานะครับซึ่ง ลูกสาวเขาด้วยนะครับลูกสาวของก้อยก็ต้องหยุดเรียนแล้วก็ต้องเดินทางมาวันนี้นะครับ
พี่เดชาการที่ทางนู้นฟ้องคุณระพีเนี่ยมองว่าเป็นการฟ้องแก้เกี้ยว
ถ้าถามผมเนี่ยผมมองแล้วมันก็เป็นในทำนองแก้เกี้ยว นะเพราะว่าเรื่องต่างๆเนี่ยที่ เขากล่าวในคำฟ้องเนี่ยมันไม่ใช่ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง
ครับ
เพราะว่าแอมเนี่ยก็ได้มีการพูดกลับไปกลับมา
ครับ
ถ้าไม่เรียกว่าโกหกจะเรียกว่าอะไร
ใช่ครับ
แล้วตำรวจเองเขาก็ทำรายงานมาว่า ตำรวจหัวปั่นจริงๆ
ใช่ครับ
พาไปตรวจที่นั่นที่นี่ก็ไม่พบ
ครับ
นะข้อมูลหรือหลักฐานตามที่กล่าวอ้างครับ
แล้วก็ขอเสริมท่านอาจารย์เดชาสังเกตว่าในวันที่ฟ้องเนี่ย เป็นการฟ้องวันที่ 21 เมษายนนะครับซึ่งผมไปออกรายการเนี่ยวันที่ 18 เมษายน
ครับ
ผมเชื่อว่าการฟ้องในครั้งนี้เนี่ยเป็นการปิดปากเพื่อไม่ให้ผมออกมาให้ข้อมูลกับพี่น้องสื่อมวลชนซึ่งพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยช่วยเหลือสังคมในเรื่องของนี้เนี่ยได้เป็นอย่างดีเป็นกระบอกเสียงที่สื่อสารไปยังญาติต่างๆให้ได้รู้ถึงพฤติกรรมการกระทำของคนที่ผู้ถูกกล่าวหาคนนี้แล้วก็เป็นที่มาของการออกหมายจับเมื่อวันที่ 25 แล้วหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ได้พี่น้องสื่อมวลชนนี่แหละนะครับได้ชี้เบาะแสต่างๆของพฤติกรรมและพฤติกรรมของนส.แอมเนี่ยเป็นที่มามีการออกหมายจับถึง15หมาย
หรือว่าในเรื่องคดีก็ไม่น่าจะวิตกกังวลอะไรมากมาย
ครับครับเรื่องคดีไม่น่ามีปัญหาครับ
คุณทนายเดชาในส่วนของการที่ตามประสบการณ์เนี่ย
อืม
การที่เป็นทนายด้วย
อืม
แล้วมาเป็น ลูกความด้วยถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีเนี่ยตามประสบการณ์เคยมีไหมในการต่อสู้คดี
อืม มีน้อยมากนะครับคดีน่าจะเป็นคดีแล้ว โดยทั่วไปทนายความเนี่ยเขาก็จะไม่ ไปทำอะไรที่จนถึงขนาดเป็น ผู้ต้องหาเข้าไปด้วยไม่ค่อยมีนะน่าจะเป็นคดีแรก
แล้วมองยังไงกับการต่อสู้คดีว่าความเชื่อน่าเชื่อถือน้ำหนักในการที่จะนำเสนอศาลเนี่ยมันจะทำให้ลดทอนในการต่อสู้คดี
คือถ้าทนายความกลายผู้ต้องหาแล้วความน่าเชื่อถือมันก็ลดลงแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าศาลมองลักษณะไปช่วยลูกความในทางที่ถูกต้องหรือไม่นะครับ
ส่วนตัวทนายเดชาเองให้รับในคดีนี้เอาไหม
คดีอะไรครับ
คดีอาแอม ฆาตกรรมเนี่ย
ไปเป็นทนายแอมอะไรฮะ ไปเลี้ยงควายดีกว่ามั้ง นะครับผมไม่เอาครับ ไม่เอานะครับเรื่องนี้มันเสื่อมเสียชื่อเสียงนะพยานหลักฐานก็ชัดเจนแล้ว นะไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ
คดีนี้พี่มองว่าศาลจะประทับรับฟ้อง
อันนี้ผมตอบคำถามไม่ได้นะต้องรอท่านไต่สวนแต่ก็มีความเชื่อมั่น นะครับว่าเราจะได้รับความเป็นธรรม
เขาเรียกค่าเสียหายเป็นตัวเลขมาไหมครับว่าเรียกเท่าไหร่
ทางแอมใช่ไหมไม่มีเขาฟ้องให้ติดคุกอย่างเดียว นะครับ
ก็เป็นการข่มขู่ครับเพื่อไม่ให้ผมออกมาพูดนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมาก
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
มีหลักฐานอะไร
อะไรนะ
ก็คือทั้งหมด12คลิป
12 คลิป
12 คลิปที่มีการพูดคุยกัน
ที่แอมเนี่ยเขาพูดคุยกับผม
ครับ 12คลิป
ที่แอมเขาพูดคุยกับผม
นะครับแล้วนอกนั้นจะมีรายงานของตำรวจที่สภ.
12 คลิปที่แอมคุยกับพี่ละพี
สภ. บ้านโป่ง
บ้านโป่งรายงานมาว่า
ใช่
เป็นคลิปลักษณะอะไร
โดนแอมหลอกเป็นหัว
เป็นการพูดคุยในการว่าไม่ได้มารับส้ม
นอกนั้นก็
ไม่ได้มารับก้อย
น้ำก้อย
จะเป็น ผู้ภาพ
ไม่ได้เอาทรัพย์สินก้อยไป
ครอบครัวก้อยนี่คือมาในฐานะพยานหรือผู้ฟ้องด้วย
ข่าวต่างๆนะ
อยู่ในสำนวน
ประจำวัน
ที่เขาฟ้องผม
5 คดี
นะครับอาจจะ
ประจำวัน
เผื่อแอมเล่าให้ฟังพี่ระพีจึงเอาข้อมูลไปพูดถูกไหมก็เลยถูกฟ้อง
ใช่ครับใช่ครับคืออย่างนี้พิธีกรเนี่ยเขาถามผม ว่าพฤติกรรม เรื่องทรัพย์สินเนี่ยเป็นยังไง
แต่ประเด็นคืออย่างนี้พี่ก็เล่าตามคลิปที่แอมดูถูกไหม
ใช่ครับ
หักล้างด้วยคลิป
แล้วก็หัวปั่น
สพบ้านโป่งก็รายงานใคร
ชื่อพันตำรวจโทอะไร
รายงานที่ผู้กำกับ
รายงานไปยังศาล
รายงานยังศาล
อ๋อรายงานศาล
เดี๋ยวมาสารยานเลยทำรายงานไปยังศาล
แล้วคนที่พูดว่าหัวปั่นเนี่ยคือตำรวจ
ถูกไหมวันนี้ตรงนี้
ครับก็มีมูลหรือไม่
แสดงว่าสองฝั่งก็ต้องขึ้นซักค้านกันแบบว่า
ใช่ใช่ใช่ก็
เราก็ขึ้นพูดว่าเอ๊ะเรามีหลักฐานนะว่าเราพูดว่ามันไม่ฟ้องกลับหรือเข้าข่ายข้อหาอะไรกรณีที่
หักล้าง ก็ฟ้องเท็จ
ฟ้องเท็จ
ฟ้องเท็จถ้ามีการเบิกความเท็จก็เบิกความเท็จด้วย
ใช่ครับ
ฟ้องเท็จก็5 ปี เบิกความเท็จก็7 ปีรวมแล้ว12 ปีพวกคนที่นั่งในรายการศาลก็ไม่อนุญาตเรียกบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะเป็นพยาน ศาลก็ไม่อนุญาต
คือการเรียกแค่วันนี้คนที่ขึ้นไต่คือพี่ระพีเป็นหลักแล้วก็พี่เดช
ไม่เราได้นะโอเค
แล้วที่สรุปเป็น